กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสำนักจั่น หมู่ที่ 5 ตำบลบ่อแร่ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2562 ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 104 ครัวเรือน คณะกรรมการจำนวน 15 คน มาจากการคัดเลือกผู้นำชุมชน จิตอาสา ปราชญ์ชาวบ้าน และมีการจัดโครงสร้างคณะกรรมการที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้ง แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ 1 คนต่อ 4-5 ครัวเรือน
ความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา โดยความเมตตาพึ่งพาผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี
แผนปฏิบัติการและการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสำนักจั่น จัดประชุมคณะกรรมการทุกเดือน คณะกรรมการติดตามเยี่ยมครัวเรือนที่รับผิดชอบเดือนละไม่น้อยกว่า2 ครั้ง ตั้งด่านตรวจเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายยาเสพติดเข้ามาในหมู่บ้าน จัดหาทุน ทางปัญญาสมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน อาทิ การทอดพระป่าสามัคคี ทุกปี ปีละ1 ครั้ง จัดทำเสื้อตราสัญลักษณ์กองทุนแม่ของแผ่นดิน จำหน่ายแก่สมาชิก และประชาชนในหมู่บ้าน รณรงค์ให้ครัวเรือนที่มีความพร้อมสมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน การมีส่วนร่วมของครัวเรือนที่เข้าร่วมกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดิน เช่น การร่วมพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทาน การร่วมบริจาคเงินสมทบผ้าป่า การออกกำลังกายต้านยาเสพติด และรักษาสภาพแวดล้อมของหมู่บ้าน การปลูกผักสวนครัวและปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความร่มรื่น ในหมู่บ้าน และ การร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้าน คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสำนักจันทร์ ได้กำหนดระเบียบข้อบังคับ ของกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นแนวปฏิบัติสำหรับสมาชิกเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมการสร้างความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีการจัดประชุมพูดคุยระหว่างคณะกรรมการและสมาชิก เพื่อปรึกษาหารือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างสม่ำเสมอ มีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่สะอาดสะดวกกว้างขวางและปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อาทิ รณรงค์ให้รู้ถึงโทษและบทลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด จัดหาทุนแห่งศรัทธาและคิดค้นวิธีจัดหาทุนแห่งปัญญา กำหนดหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินด้วยการลงมติของคณะกรรมการทุกครั้ง ปลูกฝังให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินและกิจกรรมของหมู่บ้าน เช่น ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยาน รักษาสิ่งแวดล้อม เก็บ ขยะข้างถนน กำจัดวัชพืชตามแหล่งน้ำต่างๆ การปลูกพืชผักสวนครัวร่วมกันในที่สาธารณะเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของหมู่บ้าน เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้เห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วม การฟื้นฟู ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างกลุ่ม กองทุนการเงินในหมู่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผ่าน Facebook LINE ประชุมอบรม และ เป็นเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอและระดับจังหวัดด้วย
จากฟ้าประทาน
การบริหารเงินกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสำนักจันทร์ ได้เปิดบัญชีเงินฝากไว้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอวัดสิงห์ โดยมีคณะกรรมการที่มีอำนาจฝากถอนจำนวน 3 คน ผลงานและรางวัลที่ได้รับ ปีพุทธศักราช 2565 หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสำนักจันทร์ ได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินที่มีผลงานเด่น ระดับจังหวัด ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานและผลงานโดดเด่น คณะกรรมการมีการขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง ได้ชักชวนเยาวชนกลุ่มเสี่ยง เข้าร่วมกิจกรรมของกองทุนแม่และกิจกรรมของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ มีการช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดเพื่อคืนคนดีสู่สังคม ในการส่งเสริมอาชีพตามความถนัด และอาชีพที่มีความโดดเด่น ได้แก่อาชีพซ่อมรถจักรยานยนต์ ซึ่งคณะกรรมการได้จัดทำโครงการ เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมจากปปส.ภาค 1และใช้กระบวนการโดยสันติวิธีในการแก้ไขปัญหากับผู้เสพและผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด